วันนี้เราก็มาหาของกินที่เซเว่นกันอีกแล้วนะครับ และเราก็ได้มาแล้วนะครับผมกับเจ้าเกรเน่รสช็อกโกแลตกล้วยนั่นเองครับนี่เลยนะครับผมซึ่งสาเหตุที่เราเลือกเจ้าเกรเน่เนี่ยก็เพราะว่ามัน healthy ยังไงเลยครับผมมันเป็นแบบบาร์ธัญพืชอะไรแบบนี้ราคาก็เพียงสิบบาทเองกินเล่นแก้ท้องว่างได้ดีมากเลยครับไปลองกินกันดีกว่านี่เลยครับมันก็จะเป็นบาร์ธัญพืชแบบนี้โอเคนะลองกินลอง อืมอร่อย เนี่ยแบบช่วงนี้อยู่แต่บ้านก็อย่าลืมใส่แมสกันตลอดเวลาด้วยนะเวลาออกไปไหนมาไหนผมก็แบบกลัวมากเหมือนกันตัวเองก็ หากินได้เล่นไปวันนี้แหละโอเคยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับเจ้าเกรเน่รสช็อกโกแลตแล้วก็กล้วยนั่นเองครับนี่เลย นี่หมดแล้วนะครับผมคืออันเดียวเนี่ยเรียกได้ว่าพออยู่ท้องนะสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากอ้วนมากขอเคี้ยวแป๊บนึงแต่ถ้าแบบเอาอิ่มเลยอยู่ท้องแบบเป็นมื้อได้เลยเนี่ยผมคิดว่าสองอันนะยี่สิบบาทก็อยู่ท้องแล้วอันเดียวก็พอแบบโอเคอะลองท้องไปได้ก็แนะนำเลยกินข้าวเวลาได้อร่อยมากครับกับเจ้าเกรเน่รสนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาจัดเต็มกับ Easter Egg และจุดสังเกตที่น่าสนใจความใส่ใจรายละเอียดของการทำซีรีส์ของ Marvel ต่างๆเนี่ยเราจะมาพูดกันในคลิปนี้ซึ่งบอกกันไว้เลยว่ามันมีเยอะ มากๆนะครับผมมากๆแบบมากคูณล้านตัวเลย คือเยอะแบบไม่รู้จะเยอะยังไงแล้วเลยครับผมก็โคตรเยอะจริงๆเลย และเราก็จะพยายามเล่าทุกอย่างให้ครบให้จบกันละกันครับ รับรองว่าท่านผู้ชมดูคลิปนี้จบเนี่ยจะประทับใจในความสุดยอดความใส่ใจในรายละเอียดของ Marvel เป็นอย่างมากเลยครับ มามาเริ่มฟังกันเลย อย่างแรกเลยนะครับผมสิ่งที่น่าจับตามองเนี่ยมีตั้งแต่เปิดมาเลยนะครับ ฉากแรกที่เปิดมาเนี่ยนะครับผมเป็นการย้อนฉากใน Endgame นั่นเองครับก็คือฉากตอนที่เกิด Time Heist ขึ้นแล้วโลกิเนี่ยนะครับผมก็ได้รับ Tesseract มา โดยที่มันเกิดจากความผิดพลาดของปฏิบัติการ Time Heist ถูกไหมทำให้จากที่โลกิเนี่ยจะต้องถูกจับไปนะครับผมกลายเป็นว่าตัวของเขาเนี่ยหนีไปได้ ซึ่งจุดแรกที่น่าสังเกตเลยก็คือ ฉากที่เปิดมาเนี่ยนะครับผมเป็นฉากของมหานครนิวยอร์กถูกไหมซึ่งฉากนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมคือฉากที่ใช้ใน Endgame แบบเป๊ะๆเลยนั่นเองครับเพียงแต่ว่านะครับผมต่างกันตรงที่ลบ ซี จี ไอ พวกประตูมิติ แล้วก็พวกระเบิด พวกชิฮอรี่ออกไปนะครับผมก็เรียกได้ว่าที่เหลือเนี่ยตรงกันเป๊ะๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองครับก็คือเอาฉากจาก Endgame มาใช้นั่นเอง ควันระเบิดเนี่ยถูกลบไปส่วนใหญ่นะครับผมแต่ก็ยังพอมีอยู่บ้าง ก็ไม่ได้หายไปทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดที่น่าสนใจว่ามีการเอาฉากกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับต่อจากนั้นนะครับผมจุดที่น่าสนใจต่อไปเนี่ยนะครับก็ยังอยู่กับเรื่องราวในฉากนี้อีก เพราะว่ามันจะ reference ไปถึงหนัง Endgame ได้ถูกไหมและนอกจากนั้นเองเนี่ยก็มีการเพิ่มมุมกล้องมาด้วยนะครับผมเพราะว่าอย่างในเวอร์ชันของ Endgame เนี่ยนะครับเราจะเห็นฉากที่โลกิล้อกัปตันเนี่ยแต่แปลงร่างเป็นมุมซูมไกลๆไม่ได้เปลี่ยนมุมแบบ close up เข้าไป แต่ในโลกิ อี พี หนึ่งเนี่ยจะเป็นโลกิ close up เข้าไปครับ ซึ่งก็เพิ่มความหลากหลายเข้ามาให้กับฉากมากขึ้นให้เราได้เห็นมุมใหม่ๆมากขึ้นนั่นเอง และรายละเอียดที่สุดยอดจริงๆนะครับผมก็คือพวกเขานะครับยังคงใส่ใจรายละเอียดของ Ant-Man อยู่ด้วยนั่นเองครับ Ant-Man อยู่ตรงนี้นะครับผมตัวกระจิ๊ดเดียวเท่านั้นแหละ แต่นั่นแหละครับคือ Ant-Man จากนั้นเองนะครับผมลองฟังเสียงนี้ดูนะครับเสียงเสียงนี้นะครับผมคือเสียงในตอนที่ Tesseract เนี่ยเลื่อนเข้ามาหาตัวโลกิซึ่งในเวอร์ชั่นของซีรีส์โลกิอ่ะโอ้โหเสียงมันชัด มันสื่อถึงอารมณ์มากขึ้นครับ แล้วไปลองฟังในเวอร์ชันของ Endgame กัน คือใน Endgame เนี่ยเป็นรายละเอียดมันใส่มาที่ให้มันพอจะมีเสียงเฉยๆแต่ไม่ได้โชว์ถึงอารมณ์ อย่างในเวอร์ชันของซีรีส์โลกิเองเนี่ยเสียงเปลี่ยนได้อย่างชัดเจน และทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยเปลี่ยนอย่างชัดเจนเลยครับ เป็นเหมือนว่าโลกิเนี่ยยังคงมีความหวังกับไอ้ Tesseract นี้อยู่ Tesseract นี้อ่ะคือกุญแจที่ทำให้เขารอดไปได้ ให้เขาได้เติมเต็มความฝันที่เขาอยากจะทำไปต่อได้นั่นเอง คือทำให้เขาไม่ถูกจับอะครับผมก็เรียกได้ว่าโชว์ให้เห็นถึงความแตกต่างถึงอารมณ์ในการดูเลย แล้วจากนั้นเนี่ยโลกินะครับผมก็ได้ว้าไป ซึ่งก็เป็นเสียงของ Thor มาว่าโลกิอยู่ไหน Where's Loki ถูกไหมโดยเสียงเสียงนี้เนี่ยเป็นเสียงที่เอามาจาก Endgame เลยนะครับผมแต่เปลี่ยนจากฉากจากที่ว่าเป็นตัวของ Thor เนี่ยมาเรียกหาโลกิใน Endgame กลายเป็นฉากมืดๆแล้วก็มีเสียงของ Thor มาแทน อันนี้ก็เปรียบเทียบให้ดูกันนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับผมเนื้อเรื่องก็จะพาโลกิเนี่ยนะครับผมวาร์ปออกมาจากฝั่งของ Avenger Tower ครับมายังทะเลทรายโกบีในมองโกเลียนั่นเอง ซึ่งตัวของโลกิเนี่ยก็พุ่งลงมาอย่างรุนแรงเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นฉากโลกิเนี่ยที่ค่อยๆลุกออกมาจากทรายครับเหมือนกำลังแบบปัดทรายออกอยู่ ซึ่งฉากนี้เนี่ยก็ได้ reference ในการถ่ายมุมกล้องอะไรมาจาก Iron Man ภาคหนึ่งนั่นเอง แต่สิ่งที่คนเขาเอาไปวิเคราะห์มากกว่านั้นเนี่ยนะครับผมก็คืออะไรครับ หนัง Iron Man หนึ่งเนี่ยมันมีความคล้ายกับซีรีส์โลกิอยู่นั่นเอง เพราะว่าใน Iron Man ภาคแรกเนี่ยตัวของโทนี่เนี่ยก็เป็นคนที่โอ้โหหยิ่งยโสถูกไหมมีอีโก้สูงนะครับผมเปรียบเสมือนกับโลกิในเวอร์ชั่นตอนนี้ ซึ่งต่างจากโลกิที่เราได้เห็นใน Thor Ragnarok มากเลยถูกปะโลกิในตอนนี้เนี่ยยังเป็นโลกิที่ยังหยิ่งยโสมีความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีของตัวเองอยู่มากครับเปรียบเสมือนกับโทนี่ในภาคแรก และจากนั้นนะครับผมตัวของโลกิเองเนี่ยก็จะได้พบกับเหล่า Minutemen นะครับผมเหล่ากองกำลังของ Time Variance Authority นั่นเอง สิ่งที่น่าสนใจนะครับผมก็คือหน้าจอของ Hunter บี สิบห้า เนี่ยนะครับจะได้เห็นรหัสของโลกิว่าโลกิเนี่ยนะครับผมเป็น Variant หมายเลข แอล หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ นะครับผมอาจจะหมายถึงนะครับอันนี้ยังไม่ชัวร์นะ อันนี้บอกไว้ก่อนว่าตีความกันไปเองก่อนนะครับผมว่า L เนี่ยหมายถึงโลกินะครับหนึ่งหนึ่งสามศูนย์ อาจจะหมายถึงช่วงเวลาหรืออาจจะหมายถึงจำนวนโลกิที่เคยกลายเป็น Variant และถูกกำจัดมาแล้วก็ได้ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เราซูมให้เห็นถึงรหัสของโลกิก่อนก็แล้วกันนะครับผมว่าอย่างน้อยเนี่ยมันจะมีความหมายอะไรไม่รู้แหละ แต่ก็ มีรหัสเป็น แอล หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ นะครับผมป่ะเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่าครับยังมีอีกมากมายให้พูดคลิปนี้อาจจะยาวถึงครึ่งชั่วโมงได้แต่บอกไว้เลยว่าผมสนุกมากๆกับการอัดคลิปนี้เนี่ยต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมสิ่งที่ผู้คนสนใจเนี่ยก็คืออาวุธของพวก Minutemen ถูกไหมเลยครับผมเรียกได้ว่าเป็นกระบองที่โกงโคตรๆนะครับผมตบโลกิทีเนี่ยเวลาของโลกิช้าลงเป็นหนึ่งส่วนสิบหกนะครับผมก็คือช้าลงไปสิบหกเท่าแต่ความรู้สึกเจ็บเนี่ยได้รับเหมือนเวลาเดินไปปกตินั่นเองโอ้โหโกงไปไหนครับซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็นอาวุธที่ถูกดัดแปลงมาจากในเวอร์ชัน comic ซึ่งใน comic เนี่ยจะเป็นปืนนะครับผมเรียกได้ว่าโหดมากๆครับแล้วก็มีชื่อว่า Retroactive Cannon นั่นเองครับจากรูปที่เราได้เห็นเลยแบบนี้เลยนะซึ่งถ้าถามว่ามันทำอะไรได้นะครับผมในเวอร์ชันของ comic เนี่ยก็มีไว้เพื่อยิงคนเพื่อลบคนออกไปให้หายไปจากความเป็นจริงไปเลยนะครับผมแต่จุดที่น่าสนใจกว่านั้นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่าในฉากที่ Minutemen เนี่ยกำลังจะเข้ามาตบโลกิด้วยคาถาเราจะเห็นได้เลยว่าคาถาที่ตบโลกิให้ช้าลงเนี่ยนะครับผมแล้วก็ถูกจับจนได้เนี่ยตรงปลายเนี่ยมันเป็นสีม่วงนะครับแต่คาถาอื่นเนี่ยนะครับผมปลายเป็นสีส้มซึ่งผมคาดว่าอาจจะมีการปรับฟังก์ชันได้ครับเช่นสีม่วงเนี่ยทำให้ช้าลงเอาไว้จับกลุ่มสีส้มนะครับผมเอาไว้ต่อสู้ครับสามารถตบแล้วทำลายศัตรูไปได้เลยซึ่งก็คือฉากนี้นะครับผมที่ตัวของ Minutemen เนี่ยได้ตบไอหนึ่งในนักโทษ variant คนหนึ่งให้ดูในตอนที่โลกิเนี่ยกำลังเข้าคิวต้องรับบัตรรออยู่นั่นเองแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงซีนนั้นครับซีนนั้นก็มีอะไรให้พูดถึงเหมือนกันเราไปซีนต่อไปกันเลยดีกว่าครับที่เราจะต้องพูดถึงเรียงกันไปตามเนื้อเรื่องอะเนาะต่อจากนั้นนะครับผมเป็นฉากที่หลายๆคนอยากรู้มากๆเลยนั่นก็คือระเบิดนะครับผมหรือว่า reset charge ของทาง Minutemen นั่นเองที่ตอนแรกเนี่ยเป็นสีส้มแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วมันมีหน้าที่ทำอะไรครับมีหน้าที่ในการลบไทม์ไลน์ยังไงเลยครับผมหรือเรียกง่ายๆว่าบึ้มจักรวาลให้หายไปเลยครับโหดขนาดไหนซึ่งผมก็คาดว่ามันก็น่าจะเป็นเทคโนโลยีเดียวกับอาวุธที่พวกเขาใช้นั่นแหละแต่แค่อันนี้เอามาใช้ในรูปแบบที่มัน extreme กว่าเดิมแบบว่าไม่ใช่แค่ตบคนทีละคนแล้วอันนี้บึ้มทั้งจักรวาลไปเลยครับก็โหดสุดๆเหมือนกันนะครับผมโดยข้อมูลนี้ก็อ้างอิงมาจากตาม comic กันเนาะน่าจะมีการทำงานในลักษณะเดียวกับ Retroactive Cannon นะครับผมต่อจากนั้นนะครับตัวของโลกิเองเนี่ยก็จะถูกพาตัวมาที่ ที วี เอ ครับซึ่ง ที วี เอ เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าของข้างในเนี่ยมันมีลักษณะดีไซน์เหมือนยุคโบราณเลยนะครับผมรวมไปถึงสีนั่นเองอย่างสีส้มเนี่ยจะเป็นสีที่นิยมกันในช่วงต้นของยุค เจ็ดสิบ นะครับผมพวกของในนั้นก็จะมีลักษณะเหมือนของเทคโนโลยีเก่าๆเช่นกันแต่กลายเป็นว่าไอ้ของที่ดูเหมือนทำงานฟังก์ชันเก่าๆเนี่ยมันกลับมีฟังก์ชันที่ล้ำสมัยมากๆนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นธีมของเรื่องราวเป็นธีมของการออกแบบตัวของ ที วี เอ เป็นเกร็ดความรู้มาจากนั้นนะครับผมเรื่องที่น่าสนใจต่อไปก็คือ variant คนอื่นๆที่เราได้เจอครับมีตัวหนึ่งเป็นสครัลด้วยนั่นเองนะครับผมแถมใส่ชุดออกกำลังกายด้วยนะครับซึ่งสครัลเนี่ยเดี๋ยวจะปรากฏตัวมามากขึ้นแน่นอนเลยครับผมใน ทุกซีรีส์แล้วก็ทุกหนังนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ปูทางไปสู่ซีรีส์ Secret Invasion ที่จะกลายเป็นสเกลเนี่ยนะครับผมมาลอบครองโลกหรือเปล่า ถ้าอิงตาม comic ก็จะเป็นแบบนั้น แต่เรียกได้ว่าผมมั่นใจว่าเราจะได้เห็นสเกลเยอะขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งในตอนนี้เองก็ได้เห็นแล้วนะครับผมหนึ่งตัวสเกลเนี่ยเป็น variant ที่เกิดขึ้น แล้วก็น่าจะต้องถูกส่งไปทำลายเหมือนกับคนอื่นๆ และเราก็จะได้เห็นนะครับผม variant อีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นคนที่มีชื่อว่ามาตินนั่นเอง ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยตัวจริงถูกแสดงโดยดาราตลกนั่นเองครับและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของมาตินเองเนี่ยนะครับผมก็จะถูกลบออกไปจากความเป็นจริง ด้วยอุปกรณ์คทาของ Minutemen เพราะว่าเขาดื้อมากๆ ไม่ฟังตัวของเจ้าหน้าที่เลยนะครับก็เรียกได้ว่าโชว์ให้เห็นว่า Minutemen เนี่ยไม่ได้สนใจต่อค่าของชีวิตของพวก variant เลย หน้าที่ของพวกเขาเนี่ยคือการรักษาไทม์ไลน์ให้คงที่ จากนั้นกลับมาก่อนครับอย่าเพิ่งไปถึงฉากนั้น ตอนที่โลกิเพิ่งมาถึงเนี่ยโลกิก็ต้องฝากของกับเจ้าหน้าที่เอาไว้ก่อนนะครับผมซึ่งตัวของ Minutemen เนี่ยก็ได้เอา Tesseract มาวางเอาไว้ครับโลกิก็แบบเฮ้ยแอบช็อกนิดหน่อยนะครับแต่คนที่รับเอาไว้เนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่ทั่วไปนั่นแหละที่มีชื่อว่าเคซี่นะครับแล้วผมอยากจะให้สังเกตตรงนี้ว่าตรงกระเป๋าเสื้อของเคซี่เนี่ยนะครับจะมีปากกาเหน็บอยู่ สอง อัน ซึ่งในฉากต่อๆไปต่อๆไปเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับว่าหมึกเนี่ยมันซึมออกมาเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆ ตามรูปที่เราได้โชว์เลย เรียกได้ว่ารายละเอียดเล็กๆแบบนี้มาเวลมันยังเก็บนะ สุดยอดจริงๆ แล้วดีไซน์เสื้อเนี่ยนะครับผมหากเราย้อนไปดูรูปแรกเลยเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเขาใส่เสื้อเชิ้ตแต่ดีไซน์เสื้อเชิ้ตนี้นั้นไม่เหมือนกับเสื้อเชิ้ตของมนุษย์โลกทั่วไปครับมาเวลก็ยังใส่ใจรายละเอียดการออกแบบเสื้อผ้าเหมือนเดิมเลยนะ จากนั้นนะครับผมไปเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่าโลกิเนี่ยหลังจากได้เข้าสู่กระบวนการแล้วนะครับผมก็จำเป็นต้องทำตามขั้นตอนต่อๆไปอะเนาะก็ได้ถูกหุ่นยนต์เนี่ยยิงเสื้อหายไปหมดเลย แล้วต่อจากนั้นเองนะครับโลกิเนี่ยก็ได้ลงมาในห้องเซ็นเอกสาร ซึ่งสิ่งที่เขาต้องเซ็นเนี่ยก็คือคำพูดทั้งหมดที่เขาเคยพูดไปนั่นเอง และในห้องนี้เนี่ยก็มีแมวอยู่ด้วยนะครับซึ่งเราจะสังเกตแมวได้ และนอกจากนั้นเอง ตัวของหน้าแมวเนี่ยยังถูกเอามาทำเป็นลายแก้วอีกด้วย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม สงสัยคนทำฉากนี้เขาเป็นทาสแมวนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยมันคือเอกสารที่โลกิพูดต่างหากสำหรับชายคนหนึ่งที่มีอายุเป็นพันปีแล้วนะครับผมเอกสารเนี่ยมันน่าจะเป็นกองตั้งกว่านี้เยอะเลย เพราะทุกใบเนี่ยคือคำพูดของโลกิทุกคำที่เคยพูดออกมา เพราะฉะนั้นเอกสารเนี่ยมันไม่ได้หนาขนาดนั้นครับ มันหมายความว่าอะไร มันคือคำพูดตั้งแต่ตอนที่โลกินั้นถูก identify ว่าตัวของเขากลายเป็น variant ตั้งแต่โลกิเนี่ยออกจากโชคชะตาของเขามาตั้งแต่โลกิ warp Tesseract นั้นมาครับคำพูดนับตั้งแต่นั้น รวมมาเป็นอันนี้แทนนะครับผมก็เรียกได้ว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากกับรายละเอียดตรงนี้ เพราะถูกไหมถ้าจะเอาตามหลักจริงๆเนี่ยถ้าจะเอาคำพูดทุกอันที่โลกิเคยพูด ตั้งแต่เขามีชีวิตมาเลยเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นตั้งใหญ่เป็นห้องเลย คนอายุพันปีมันจะพูดมากี่ประโยคเชียววะก็ต้องโคตรโคตรเยอะถูกไหมนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมเรายังจะมีรายละเอียดจากแบบเหมือนการออกแบบยุคเก่าๆมาด้วยครับเพราะว่าชายคนนี้เนี่ยในระหว่างที่จะให้โลกิเซ็นนะเขาเล่นเกมไพ่ solitaire อยู่นั่นเองครับผมซึ่งเกมเกมนี้ผมเชื่อว่าใครที่เล่นคอมพิวเตอร์มานานๆอ่ะต้องเคยเล่นเกมนี้อยู่แล้วครับต่อจากนั้นเองในฉากนี้ก็ยังมีจุดน่าสนใจอีกนะครับผมก็คือนาฬิกาของคนใน ที วี เอ เนี่ยจะมีเข็มนาฬิกาเยอะมากๆเลย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่เรียกได้ว่าก็เป็นจุดที่เราได้สังเกตนะครับต่อจากนั้นนะครับผมก็จะมีฉากตลกนิดหน่อยในตอนที่โลกิเนี่ยต้องผ่านเครื่องที่จะวัดว่าโลกินั้นมีวิญญาณไหม ตัวของเขาเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้มีจุดอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่นักนะครับผมก็ไปที่ฉากต่อไปกันเลยนะครับนั่นก็คือฉากที่โลกิต้องมาเข้าคิว ซึ่งก็จะมาเจอกับตัวของมาติน ที่มาตินเนี่ยถูกจัดการโชว์ด้วย แต่สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นเนี่ยนะครับผมมาตินเราพูดกันไปแล้ว สิ่งที่น่าสนใจในห้องห้องนี้นะครับผมนอกจากฉากมิสมินิทเนี่ยมานั่งเล่าประวัติของ multiverse ที่เราฟังแล้วมันคือโปสเตอร์นั่นเองครับเพราะว่าโปสเตอร์แต่ละอันในห้องเนี่ยดูน่ากลัวมากๆเลยนะครับผมดูไม่เป็นมิตรขนาดนั้นเลยครับเช่นโปสเตอร์อันนี้นะครับผมบอกว่าทำตัวให้ดีนะครับผมไม่อย่างนั้นนะจะถูกล้างนาฬิกาของคุณให้สะอาดเกลี้ยงเลย ซึ่งนั่นหมายความว่าอะไรครับผมล้างนาฬิกาให้เกลี้ยงเลยเนี่ยก็คือลบมึงออกไปจากความเป็นจริงยังไงเลยครับโหดมากนะครับผมโปสเตอร์อาจจะดูฟอนต์เป็นแบบเก่าๆน่ารักน่ารักแต่มันไม่ได้เรื่องเล่นๆเลยโหดมากๆจริงๆครับแล้วก็มีโปสเตอร์อื่นๆที่น่ากลัวอีกเช่น Zero Tolerance นะครับผมหรือว่า Always Watching นั่นเองครับโอ้โหแล้วดูแบบที่มองมึงอยู่ตลอดเนี่ย Always Watching ก็เป็นภาพคนสายตาแบบ creepy น่าขยะแขยงสุดๆ มองมาที่เส้นไทม์ไลน์อะไรแบบนี้แบบว่า ที วี เอ คอยจ้องมึงอยู่ตลอดนะ ห้ามหลุดจากไทม์ไลน์นะเฮ้ยมันดูแบบไม่ไม่เหมือนคนดีเลยนะเว้ยเอาจริงๆ มันดูไม่ใช่คนที่แบบพิทักษ์จักรวาลเลยไอ ที วี เอ เนี่ย จากนั้นนะครับผมก็จะเป็นฉากที่ Miss Minutes เนี่ยอธิบายเล่าเรื่อง multiverse เนาะซึ่งเนื้อหาตรงนี้เนี่ยลองไปดูในอีกคลิปได้เลยครับ ไม่ต้องย้อนกันแล้วเนาะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เรามาพูดถึงฉากที่อยู่ในแอนิเมชันนี้กันดีกว่าครับผมก็คือเรารู้กันแล้วแหละว่า Variant เนี่ยก็คือคนที่ทำผิดไทม์ไลน์ทำผิดโชคชะตาที่ตัวเองควรจะเป็นซึ่งกำหนดโดย Timekeeper ถูกไหมและพอเวลาไอ้พวกนี้ทำผิดเนี่ยนะครับผมมันก็จะทำให้ก่อเกิด universe ใหม่เส้นไทม์ไลน์ใหม่ขึ้นมาทำให้ก่อเกิด multiverse ขึ้นมาได้นะครับและหนึ่งในฉากนั้นนั่นเองเนี่ยก็เป็นฉากที่มีนักรบนะครับผมตัวสีฟ้านะครับมาบุกกับนักรบตัวสีม่วงนั่นเองครับซึ่งนักรบตัวสีฟ้าเนี่ยลักษณะของมันเหมือนชาวครีมากๆเลยถูกไหมอันนี้ก็เป็นครีได้เลยนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือไอ้นักรบตัวสีม่วงเนี่ยคือใครกันนะครับหากเราลองมองไปข้างหลังเนี่ยโอ้โห landscape ของดาวเนี่ยยานเยินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมไอยานตรงมุมขวาบนเนี่ยเหมือนกับยานของดาวไททันเลยครับหรือว่าในสัก multiverse เนี่ยเคยมีชาวครีมาบุกจัดการชาวดาวไททันก็เป็นไปได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น Easter egg ที่ใส่มาก็แล้วกันครับว่าเออมาเวลเนี่ยก็น่าจะหมายถึงชาวครีแหละ แล้วก็อาจจะหมายถึงไททันก็ได้ เพราะว่ามันเป็นแบบ multiverse เนาะมันจะพูดอะไรก็ได้แหละ แต่ก็เป็นรายละเอียดที่เคยปรากฏออกมาใน MCU มาก่อนแล้ว ต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ได้บอกว่าถ้าไม่มี ที วี เอ อยู่นะครับ การที่เกิดไอ้พวก multiverse ออกไปเนี่ยเกิด universe ใหม่ๆมันเต็มไปหมดเลย มันจะมั่วไปหมด แล้วก็เกิดสงครามระดับ multiverse อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนเลยครับผมมันก็เป็นชื่อภาคของ Doctor Strange อยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นนะครับผมเกิดแน่นอนครับไม่ต้องเดาเลยครับ ต่อจากนั้นนะครับผมจะเป็นฉากที่มอร์เบียสเนี่ยได้มาตามล่า ได้มาสืบคดีเกี่ยวกับ variant คนหนึ่งที่ไล่ฆ่าพวก Minutemen แล้วก็ได้มาเจอกับเด็ก ซึ่งก็ได้เจอกับรูปข้างหลังเด็กที่น่าสนใจกว่าเด็กเยอะเลยนะครับนั่นก็คือรูปเหมือนเทวดา ที่มีหัวเป็นปีศาจซึ่งอันนี้เราก็ได้ทำคลิปแยกออกไปแล้วนะครับผมในตอนแรกหลายๆคนเอาไปเชื่อมโยงกับตัวละครเมมฟิสโตครับแต่จริงๆแล้วก็ได้ถูกยืนยันมาแล้วนะว่ามันหมายถึงโลกินั่นแหละนะครับผมไม่ได้หมายถึงคนอื่นเลยต่อจากนั้นเนี่ยก็ได้มีเจ้าหน้าที่ ที วี เอ นะครับผมเดินทางมาหาตัวของมอร์เบียสพร้อมกับมอบแฟ้มประวัติของโลกิที่เป็นโลกิพระเอกซีรีส์เราเนี่ยโลกิ แอล หนึ่งหนึ่งสามศูนย์เนี่ยนะครับผมมาให้กับตัวของมอร์เบียสได้ดูซึ่งเราจะเห็นข้อมูลที่น่าสนใจของโลกินะครับว่าโลกิเนี่ยสูงเท่าไหร่ตาสีอะไรเกิดที่ไหนนะครับผมเรียกว่าอะไรบ้างนะครับมีนู่นนี่ข้อมูลเต็มไปหมดเลยแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเพศนั่นเองเพศเนี่ยไม่ได้ระบุนะครับผมว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิงแต่ลงว่า fluid นั่นเองครับก็คือเป็นได้ทุกเพศนะครับผมโลกิเนี่ยแปลงกายมาหมดแล้วนะครับซึ่งในประวัติของเขาเราก็ได้เห็นเขาเป็น ดี บี Cooper มาแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเองการจะเห็นโลกิเป็นตัวอื่นเนี่ยก็คงจะมีให้เห็นในซีรีส์นี้อย่างแน่นอนก็เรียกได้ว่าถูกใจชาว แอล จี บี ที แหละครับผมในเรื่องนี้จากนั้นนะครับผมไปดูเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่าครับนั่นก็คือฉากที่โลกินะครับได้ถูกส่งมาเข้าศาลเองผู้พิพากษาเนี่ยก็ได้ตัดสินให้โลกิผิดนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าก็เป็นข้อหาที่โคตรไร้สาระเลยนะครับแบบว่าไม่มีมูลเหตุผลใดๆที่มันควรจะเป็นแบบนั้นเลยเนี่ยเรียกได้ว่าก็สงสารโลกิเหมือนกันนะครับแต่เรียกได้ว่าจุดที่น่าสนใจเนี่ยก็คือผู้พิพากษาคนนี้นะครับในเวอร์ชันของ comic เนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องกับ Kang the Conqueror ด้วยนั่นเองซึ่ง Kang the Conqueror เนี่ยจะมาเป็นตัวร้ายใน Ant-Man สามนะครับผมก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องไปถึง Ant-Man ด้วยนะนอกจาก Doctor Strange แล้วก็คือโอ้โหซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยโยงไปได้อีกหลายเรื่องเลยครับต่อจากนั้นนะครับผมเราจะได้เห็นกับฉากของ ที วี เอ แบบเต็มๆนั่นเองซึ่งสถานที่อยู่เนี่ยนะครับผมถ้าอ้างอิงตาม comic จะเรียกว่า Null Time Zone นะครับผมก็คือที่ที่ไม่มีเวลาอยู่แล้วนั่นเองครับผมเป็นที่ที่หลุดพ้นจาก Space และ Time ออกมาต่อจากนั้นนะครับผมในฉากที่ตัวของมอร์เบียสเนี่ยได้พาโลกิมานั่งย้อนดูประวัติของเขานะครับผมเราจะเห็นได้เลยว่าตัวของโมเบียสเนี่ยนะครับผมกินน้ำที่มียี่ห้อจอสตาซึ่งยี่ห้อจอสตาเนี่ยมีอยู่จริงๆบนโลกนะครับผมแล้วมันเป็นของในช่วงแบบยุค เก้าสิบ อะไรแบบนี้ครับก็เรียกได้ว่าเป็นของสไตล์ย้อนยุคเนี่ยก็มาอยู่ใน ที วี เอ กันหมดเลยนะครับเป็นเหมือนธีมการออกแบบรวมไปถึงธีมของกินกันด้วยต่อจากนั้นนะครับผมก็จะเป็นฉากที่โลกิเนี่ยเป็น ดี บี Cooper นั่นเองครับซึ่งหากใครไม่รู้นะครับผมอันเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ครับผมแต่โลกิไม่ได้เป็น ดี บี Cooper จริงๆนะหรือเป็นวะคือเรียกได้ว่าเหตุการณ์ ดี บี Cooper เนี่ยเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเลยแต่เรียกได้ว่าใน Marvel เนี่ยก็มาใส่แต่งสีเติมสีเพิ่มเติมแหละเพราะว่าในเรื่องจริงอ่ะจับไม่ได้ว่าใครคือ ดี บี Cooper กันแน่ไม่รู้ว่าคนร้ายคือใครเออ Marvel ก็เลยอ่ะงั้นมึงเป็นก็แล้วกันนะโลกิอ่ะใส่มึงเข้าไปเลยก็เรียกได้ว่าเป็นสีสันที่เท่ดีนะเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากอ่ะตอนแรกคิดว่าอ๋อไอเรื่องแบบนี้มันจะมีมาในกลางๆเรื่องหรือเปล่าอาจจะเป็นเรื่องสำคัญหรืออะไรไปไปมาๆเป็นเรื่องฮาเฉยๆแต่แม้ว่าจะเป็นเรื่องฮาเนี่ยก็ยังเก็บรายละเอียดได้อย่างสุดยอดมากๆนะครับหนึ่งเลยนะครับผมในฉากเปิดของเครื่องบินมาเนี่ยจะมีการประกาศว่าใครเป็นกัปตันครับซึ่งในการประกาศเนี่ยก็บอกว่าวิลเลียมสกอตนั่นเองซึ่งวิลเลียมสกอตนะครับผมคือชื่อกัปตันที่ขับเครื่องบิน flight นั้นจริงๆครับแล้วนอกจากนั้นเองเนี่ยในตอนที่โลกิกระโดดมาจากเครื่องเนี่ยนะครับผมแล้วไฮมดัลเนี่ยก็ได้เปิดประตูไบฟอสมารับไปถูกไหม เราจะเห็นได้เลยว่ามีเงินบางส่วนเนี่ยนะครับผมกระเด็นตกลงมาคือเรียกได้ว่าได้เงินไปไม่ครบจำนวนแหละตกลงไปบางส่วนนะครับผมซึ่งสาเหตุที่ต้องทำให้เงินตกลงไปบางส่วนเนี่ยเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับผมหลักฐานเดียวที่เจอเนี่ยก็คือเศษเงินที่ลอยมาตามแม่น้ำนั่นเองครับก็เก็บรายละเอียดไปถึงขั้นนี้ก็เลยทีเดียวนะแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยก็ยังได้เปิดเผยมาว่าการที่โลกิเนี่ยต้องเป็น ดี บี Cooper เพราะว่าเขาพนันกับ Thor ไว้และเขาเสียพนันนั่นเองเรื่องนี้ก็เป็นการโชว์ไปถึง Thor ภาคหนึ่งนะที่เราได้เห็นว่า Thor ในตอนนั้นน่ะยังไม่ใช่ Thor ที่แบบว่ามีความเป็นผู้ใหญ่เหมือนในตอนนี้ยังเป็นแบบเด็กหัวร้อนเป็นเด็กที่แบบว่าบ้าบิ่นอยู่นั่นเองครับก็เป็นการ reference ไปถึงเหมือนกันนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเป็นฉาก ดี บี Cooper เนี่ยก็มีการโชว์ฉากการต่อสู้ที่นิวยอร์กมาซึ่งในฉากนั้นเนี่ยก็ได้เห็นกับผู้หญิงคนหนึ่งครับคนนี้เลยนะครับผมจริงๆแล้วคนคนนี้เนี่ยจะต้องอยู่ใน subplot ของ Avenger ภาคแรกด้วยแต่เรียกได้ว่าก็ถูกตัดออกไปแต่ก็มีการนำมาย้อนกลับมาใหม่นะครับผมต่อจากนั้นนะครับตอนที่โลกิล้มลงไปเนี่ยนะครับและตัวของมอร์เบียสกำลังจะยื่นมือเข้าไปให้ซึ่งก็เป็นช็อตที่ตัวของโลกิเนี่ยแอบขโมยรีโมทควบคุมปลอกคอของเขามาซึ่งก็คือ Time Twister ถูกไหมในตอนนั้นเองที่ล้มลงเนี่ยโลกิมีเหลือบสายตามองไปที่กระเป๋าด้วยนิดนึงครับก็เป็นรายละเอียดที่สุดยอดแล้วแล้วจากนั้นตอนลุกขึ้นมาเนี่ยก็จะมีฉากในการที่โลกิเนี่ยแอบเอามือไปหยิบอยู่แบบเนียนมากๆครับลองดูกันได้เลยเราแคปกันมาให้แบบช้าๆแล้วเห็นไหมโลกิมันโคตรเนียนเลยและหลังจากที่โลกิเนี่ยออกมาได้นะครับผมก็ได้เดินวนเวียนอยู่ใน ที วี เอ นั่นแหละและเจอฉากฉากหนึ่งนะครับผมที่มี variant อีกคนหนึ่งเนี่ยถูกส่งมาครับและ variant คนนั้นเนี่ยหน้าตาเหมือนเพ็กกี้คาร์เทอร์เป็นอย่างมากครับก็เรียกได้ว่าอาจจะผิดไทม์ไลน์นะครับผมเพ็กกี้เผลอไปทำอะไรผิดทำให้โชคชะตาเนี่ยไม่เป็นไปตามนั้นหรือเปล่าก็เป็นไปได้เหมือนกันต่อจากนั้นนะครับผมก็คือฉากเปิดกลุ่ Infinity Stone นั่นเองครับโอ้โหมี Infinity Stone เต็มไปหมดเลยซึ่งก็น่าจะเกิดจากเหตุการณ์ที่ variant เนี่ยได้ทำให้เกิดความผิดแปลกเข้าไปแล้วก็ได้ถูกยึดพวก Infinity Stone พวกนี้มาแต่แน่นอนแหละ Infinity Stone เนี่ยอยู่ใน ที วี เอ มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับก็เป็นแค่ที่ทับกระดาษอะไรไปนะครับผมแต่จุดที่น่าสนใจเลยเนี่ยหากเรามองนะครับมีครบทุกสีนะครับผมสีม่วงสีน้ำเงินสีเขียวสีแดงสีส้มนะครับผมเฮ้ยม่วงน้ำเงินแดงเขียวส้มมีแค่ห้าอันนี่หว่า Infinity Stone มีหกอันนะขาดอันไหนไปเลยครับขาด Mind Stone ไปยังไงเลยครับผมในนี้ไม่มี Mind Stone แม้แต่ก้อนเดียวเลยซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะสื่อถึงนัยยะสำคัญอะไรอีกไหมแต่ในตอนจบเนี่ยก็มีการปรากฏของ Mind Stone ออกมานะครับผมซึ่งก็เป็นที่ทับกระดาษจริงๆแต่ก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยจะเชื่อมต่อกับเนื้อเรื่องไหมนะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในเนื้อเรื่องแต่อยู่ใน end credit ต่างหากก็ mention เอาไว้ให้ทุกคนได้รู้ต่อจากนั้นนะครับผมของในเก๊ะเนี่ยมีอะไรน่าสนใจไหมนะครับนอกจาก Infinity Stone อย่างแรกเลยนะครับผมเห็นได้ชัดที่สุดนั่นก็คือการ์ดเบสบอลนั่นเองครับผมของแวกเนอร์ที่เล่นให้กับพิตเบิร์กอยู่นะครับนอกจากนั้นก็จะมีชิปคาสิโนที่เขียนเลข ห้าพัน อยู่ในนั้นนะครับผมต่อจากนั้นเนี่ยมีไม้กางเขนนะครับแล้วก็มีเหมือนเหรียญเกียรติยศเหรียญกล้าหาญของทหารอยู่ในนั้นต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับก็เป็นฉากที่ บี สิบห้า เนี่ยเข้ามาจะตีตัวของโลกินะครับผมซึ่งการตีในครั้งนี้เนี่ยกะฆ่าเลยนะครับก็คือลบโลกิออกจากไทม์ไลน์ออกไปเลยแต่โลกิไม่โดนนะครับผมหลบไปได้นะครับจากการที่ว่า วาร์ปหนีออกไปนะครับผมด้วยพลังรีโมทการควบคุมปลอกคอเวลาของเขา แต่เรียกได้ว่าไอ้คาถานั้นน่ะก็มาโดนถังไอ้รถเลื่อนที่มันเก็บหลักฐานทั้งหมดของเทซี่เอาไว้ครับผมก็หายไปหมดเลย ก็แสดงให้เห็นว่านอกจากตัวของคนธรรมดาในไทม์ไลน์ปกติ คนใน ที วี เอ สิ่งของใน ที วี เอ เอง ก็ถูกลบจากพลังนี้ได้เหมือนกัน และต่อจากนั้นเองก็เป็นฉากที่ผมอยาก mention นะครับผมก็คือฉากที่ตัวของโลกิเนี่ยได้เห็นความตายของตัวเอง หรือว่าเห็นตอนที่โอดินตายเนี่ยโอ้โหการแสดงของทอมเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆครับ และจุดที่น่าสนใจต่อไปเนี่ยก็จะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือในตอนที่เหตุการณ์เนี่ยตัดมายังโลกิตัวร้ายนะครับผมที่จะเป็นตัวร้ายในเรื่องเรื่องนี้ หรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เรียกได้ว่ามันมีอุปกรณ์ลักษณะแปลกๆเนี่ยปักอยู่ที่พื้นนั่นเอง พวก Minutemen เนี่ยก็เข้ามาตรวจสอบ แล้วก็บอกว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่มาจาก Third Millennium นั่นเองครับผมซึ่ง Third Millennium หมายถึงอะไรครับ First Millennium หรือว่า Millennium ที่หนึ่งเนี่ยก็คือช่วงพันปีแรก Second Millennium เนี่ยก็คือพันปีที่สองนะครับผมก็คือช่วงปี หนึ่งพันหนึ่ง ถึงปี สองพัน ครับ แล้ว Third Millennium นะครับผม Millennium ที่สามเนี่ยก็คือหมายถึงปี สองพัน ขึ้นไป จนถึงปี สามพัน แต่เขาบอกว่าเป็นของที่มาจาก Early Third Millennium นั้น ก็คือมาจากในช่วงปี สองพัน กว่าๆอาจจะ สองพันหนึ่งร้อย สองพันสองร้อย อะไรก็ว่าไปครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์จากอนาคตนะครับผมเพราะว่าฉากที่มันถูก set up ขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งแปดห้าแปด นะครับ เท่ากับว่าตัวของโลกีเองเนี่ยก็สามารถเดินทางข้ามเวลาได้นะครับ ซึ่งอันนี้หมายถึงโลกีที่เป็นตัวร้ายนะ แต่เดี๋ยวโลกีที่เป็นตัวดีของเราจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตนะครับ และนี่ก็คือ Easter Egg ทั้งหมดนั่นเองที่เราได้เจอมานะครับผมซึ่งผู้ที่เจอจริงๆเนี่ยก็ไม่ใช่เราหรอกครับ ก็คือตัวของช่อง New Rockstar นะครับ ก็เรียกได้ว่าให้เครดิตกับเขาเอาไว้ด้วย แต่เรียกได้ว่าจริงๆ มันมี Easter Egg อย่างอื่นอีกไหมก็คงจะมีแหละ แต่ยังหาได้ไม่ครบนะครับผม แล้วเดี๋ยวไว้ในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึง Easter Egg จาก End Credit กัน ซึ่งบอกไว้เลยว่ามันก็มีเยอะมากๆเหมือนกันจนต้องออกเป็นคลิปแยกออกไปเลย และนี่ก็คือ Easter Egg ทั้งหมดของโลกิตอนแรกนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยกระผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ